สวัสดีครับกลับมาอีกครั้งนะครับสำหรับซีรีส์ อะไรครับซีรีส์ว่าด้วยเรื่องนะครับผมวันนี้ว่าด้วยเรื่องอะไรครับว่าด้วยเรื่อง linear graph นะครับผมเป็นกราฟเส้นตรงนะครับแต่ว่าจะมาพูดในแง่ของการใช้งานมากกว่า นะมาพูดถึงในแง่ของการใช้งานมากกว่า นะครับอ่ะพูดเพื่อเป็นการเสียเวลาอันนี้ก็ชิวๆนะครับคลิป นี้ก็ไม่มีอะไรนะครับผมก็คือพูดกันในเรื่องของ แบบเส้นตรง 101 เลยนะครับผมกราฟเส้นตรง 101 เลยไม่ได้แบบลงลึกอะไรมาก นะครับจะเป็นคลิปสั้นๆคุยกันชิวๆนะครับช่วงนี้จะเจอกันบ่อยหน่อยนะครับสารภาพตามตรงว่า linear graph นี่อัดวันเดียวกับอะไรอัดวันเดียวกับไอ ตัวพื้นเอียงนะครับผมเป๊ะๆเลยนะครับผมวันเดียวกันเลยอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกัน เนาะพี่สมมติว่าให้ตรงนี้พี่มีกราฟนะครับก็คือมีแกน y ใช่ไหมกราฟเส้นตรงมีแกน y มีแกน x แล้วก็อาจจะวาดกราฟเส้นตรงของเราไปนะครับเสียงที่ท่านได้ยินเมื่อกี้คือเสียงไม้บรรทัดกระทบเมาส์ปากกานะครับไม่ต้องตกใจ ฟึบ นะโอเคอันนี้ก็คือเป็นในส่วนของ <coughs> เส้นตรงนะครับโอเค เส้นตรงเนาะเรารู้อยู่แล้วว่านะครับ format ขั้นพื้นฐานของมันเนี่ยมันคือ y เท่ากับอะไรนะ y เท่ากับ mx บวก c ใช่ไหมอันนี้คือเป็นในส่วนของฟังก์ชันเส้นตรงนะครับ แล้วเราก็ รู้นะครับผมเราต้องรู้เนาะว่าเส้นตรงแต่ละเส้นเนี่ยนะครับผมมันมีบัตรประชาชนของมันอยู่นะครับผมบัตรประชาชนของมันประกอบไปด้วยอะไรครับ m และ c นะครับซึ่ง m ตัวนี้ก็คืออะไรครับก็คือความชันเนาะ เปลี่ยนสีดีกว่า เป็นสีนี้ ความ ชัน นะครับซึ่งหาได้จากอะไรครับความชันคือ m เนาะหาได้จาก เดลต้า y นะครับ ส่วนเดลต้า x อันนี้ พี่ quick review ให้เร็วๆนะครับเดลต้า y ก็คือสมมติเนาะว่าพี่มีพิกัด x 1 y 1ตรงนี้อยู่บนเส้นตรง แล้วก็มีพิกัด x 2 y 2อันนี้อยู่บนเส้นตรงก็คืออย่างแรกเราต้องมีก่อน2จุดนะครับผมที่ทำไมที่อยู่บนเส้นตรงเนาะแล้วเราก็จะสามารถหาความชันได้จากการเอาพิกัดแกน y ลบกันคือจะเป็น y 2ลบ y 1นะครับแล้วก็หารเอาพิกัด x ลบกันก็คือเป็น x 2ลบ x 1นะครับมีน้องๆหลายคนสงสัยว่าเอ้ยพี่ถ้าสมมติว่าเป็น y 1ลบ y 2ส่วน x 1ลบ x 2อันนี้ได้ปะก็ได้นะครับผมแต่ว่าถ้าสมมติว่าทำอ่ะก็คือเวลาน้องจับลบกันอ่ะเริ่มด้วยอะไรจบด้วยอะไรก็คือทำให้เศษกับส่วนอ่ะเริ่มกับจบด้วยตัวเดียวกันสมมติเนี่ยเราเริ่มตรงพิกัดนี้นะเริ่มตรงพิกัดนี้ก็เริ่มที่ y 2จบที่ y 1ใช่ไหมเราก็ต้องในพิกัดแกน x อ่ะไอเดลต้า x อ่ะเราก็ต้องเริ่มด้วย x 2จบด้วย x 1เหมือนกัน นะครับผมอ่ะก็คือทำได้นะครับผมคำตอบ อ่ะอันนี้คืออย่างแรกนะครับผมคือความชัน และอย่างที่2ที่เป็นบัตรประชาชนของเส้นตรงคืออะไรครับ คือจุดตัดแกน y เนาะหรือว่าเราเรียกว่า y intercept นะครับผมหรือเรียกว่าจุดตัดแกน y นะครับซึ่งไอ้เจ้าตัวจุดตัดแกน y มีวิธีหาอยู่ 2 วิธี 1 นะครับผมไม่ได้กวนก็คือดูนะครับผมดูว่าถ้าสมมติว่ามีกราฟมาหรือว่าเราวาดกราฟมาเนี่ยมันไปตัดตรงจุดไหนนะครับผมตรงนั้นก็จะเป็นในส่วนของจุดตัดแกน y นะครับวิธีที่ 2 คือดมนะลอกไม่ใช่ <laughs> นะครับวิธีที่ 2 ก็คือแทนอะไรครับแทน x เท่ากับ0นะครับผมแทน x เท่ากับ0ทำไมแทน x เท่ากับ0เพราะว่าถ้าสมมุติเราสังเกตเนี่ยจุดตัดแกน y เนี่ยมันคือจุดที่ confirm ว่ามันต้องอยู่บนอะไรอยู่บนแกน y ถูกไหมและก็ทุกๆจุดที่อยู่บนแกน y เนี่ยนะครับผมก็คือมันจะมีค่า x เท่ากับ0ใช่ไหมจะมีค่า x เนี่ย เท่ากับ0นะครับผมในส่วนของจุดที่อยู่บนแกน y นะครับแล้วก็บนเส้นตรงเราจุดแน่ๆเนาะก็คือจุดตัดแกน y ก็ต้องอยู่บนแกน y เช่นเดียวกันเราเลยต้องแทน x เท่ากับ0ในสมการเส้นตรงของเรา นะครับก็คือแทน x เท่ากับ0นะครับผมใน นะครับผม ฟังก์ชันเนาะ in func เนาะก็คือฟังก์ชัน อันนี้คือทวนแบบรวดเร็วนะครับผมในส่วนของกราฟเส้นตรงนะทีนี้มาพูดถึงการใช้ประโยชน์นะครับผมก็คืออันนี้จะเริ่มเข้าฟิสิกส์นิดๆละ นะครับผมพูดถึง ประโยชน์นะครับประโยชน์เนี่ยจริงๆแล้วมีอยู่2อย่างนะอันนี้ถ้าพี่บรรยายอันนี้แล้วใครเนิร์ดแคลคูลัสนะครับผมรอก่อนนะเดี๋ยวพี่มีเวอร์ชันแคลคูลัสด้วยนะครับผมอดใจรอนิดนึง นะอันนี้แบบให้น้องๆทุกคนแบบเข้าใจได้ง่ายแบบน้องม.4 ก็เข้าใจได้ทุกคนแบบเรียนกันได้หมดเด็กแรกเกิดก็เรียนได้นะครับผม โอเคเราเล่นนะอันนั้น <laughs> ประโยชน์อย่างแรกนะครับก็คือ เป็นอะไรครับก็คือในเรื่องของความชัน นะครับ เราจะสามารถใช้ประโยชน์จากความชันของกราฟได้คือถ้าสมมติว่าเราดูเผินๆตรงเนี้ยคือถ้าดูกราฟ x y ใช่ไหมเอ้ยความชันมันดูแบบก็ไม่ได้มีความหมายอะไรนี่ใช่ไหมมันก็คือแกน y ที่เปลี่ยนไปหารแกน x ที่เปลี่ยนไปถูกมันก็คือไม่มีความหมายอะไรนอกจากนี้ถ้ามันเป็นกราฟคณิตศาสตร์ที่เป็น x y ถูกป่ะแต่ถ้าสมมติว่าพี่หยิบยกนะครับผมกราฟยอดฮิตในเรื่องของการเคลื่อนที่มาคือกราฟ VT นะครับผมกราฟยอดฮิตก็คือกราฟ VT มาพูดถึงเนาะพี่สมมุติว่าให้มีเส้นตรงนะครับผมให้มีเส้นตรงนะครับผมลากผ่านอย่างงี้อ่ะพี่สมมติว่ามีเส้นตรง อย่างงี้อ่ะชวบอย่างงี้แล้วกันอ่ะอันนี้คือเส้นตรง นะครับผมของพี่ เนาะ อ่ะ แล้วเราพี่มาหานะครับผมอันนี้คือพี่มาหาความชันนะ พี่มาหาความชันตรงนี้เดี๋ยวเปลี่ยนสีให้สวยงามก่อน พี่มาหาความชันจากกราฟนี้ความชันอันเนี้ยนะครับผมก็คือจะเกิดจากอะไรแกน y ที่เปลี่ยนไปแต่ประทานโทษนะครับผมอันนี้เราเปลี่ยนไปแล้วนะครับแกน y ของเราตรงนี้เป็น v ละนะครับผม v อันนี้คือความเร็วนะครับผมคือเขียนว่า velocity เนาะคือความเร็วนะครับตัวนี้คือความเร็ว นะครับ ความเร็วที่เปลี่ยนไปใช่ไหมครับเราเปลี่ยนจาก y นะเพราะว่าอย่างไอ้คณิตศาสตร์เนี่ยมันเป็น y ใช่ไหมอันนี้เราเปลี่ยนเป็นฟิสิกส์แล้วก็คือเป็น ความเร็วที่เปลี่ยนไปหารด้วยแกน x แกน x คืออะไรครับคือเวลาใช่ไหม ความเร็วที่เปลี่ยนไปต่อ1หน่วยเวลาก็คือมีความหมายไหมในฟิสิกส์มีก็คืออะไรครับก็คือความเร่งนั่นเอง โอเคไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยเรามาใช้ประโยชน์ในแง่ของที่ว่า พอเรามาลองแกะดูแล้วเนี่ยนะครับเราก็จะมาดูว่าความชันของเราเนี่ยสามารถเอาไปต่อยอดหรือว่ามันบ่งบอกอะไรในเชิงฟิสิกส์ได้บ้างแบบนี้เป็นต้น นะครับ โอเค แล้วก็ประโยชน์อย่างที่2เนาะความชันไปละความชันก็คือเอาไปใช้ประมาณนี้ อย่างที่2ก็คือพูดถึง UCA นะครับโอ้ยกระแดะมากนะครับเรียกพื้นที่ใต้กราฟนะคะนี่ก็คือ under curve นะครับผม area นะครับตัวนี้คือ under curve area หรือว่าภาษาไทยเรียกว่าอะไรเรียกว่าพื้นที่ใต้กราฟนะครับ เนาะพื้นที่ใต้กราฟต้องบอกก่อนนะครับว่าเอาแค่เฉพาะความหมายของมันนะว่ามันสามารถสื่ออะไรเราได้ความหมายเนี่ย นะครับผมของพื้นที่ใต้กราฟเนี่ย ของกราฟนั้นๆเนี่ยมันหมายถึงการที่เราเอาแกน x คูณกับแกน y อ้าวพี่ทำไมมันถึงเป็นแกน x คูณกับแกน y ได้เลยล่ะนะครับรู้แหละว่าพื้นที่สี่เหลี่ยมเนี่ยมันคือกว้างคูณยาวใช่ไหมออกมาเป็นพื้นที่เหมือนกันแต่ว่าไม่ใช่ว่าทุกๆรูปจะออกมาเป็นสี่เหลี่ยมนี่ ถูกไหมทำไมเราถึงเอานิยามของมันเป็น x คูณ y ได้เลยนะครับอย่างนี้พี่เอาง่ายๆเอาตัวกราฟนี้เลยแล้วกันสมมติว่าพี่หยิบมาสักส่วนหนึ่งนะ เอาเป็นเนี่ยส่วนที่พี่ แรงเงาสีขาวตรงนี้แล้วกันนะหยิบมาส่วนหนึ่งนะครับส่วนที่พี่แรงเงาสีขาวใช่ไหมซึ่งถ้าสมมติว่าเราดูเนี่ยตรงนี้เรารู้แน่ๆว่ามันคือรูปอะไรครับมันคือรูปสี่เหลี่ยมคางหมูถูกไหมซึ่งสูตรของมันอ่ะไม่ใช่ <coughs> กว้างคูณยาวเนาะไม่ใช่ x คูณ y แน่ๆเพราะว่ามันคือเศษ1ส่วน2คูณผลบวกด้านคู่ขนานคูณสูงถูกปะ แต่ทำไมความหมายของทุกๆกรณีถึงเป็น x คูณ y นะครับพี่ก็จะบอกให้ว่าถ้าสมมติว่าพี่ซูมนะครับผมเอาไอ้กราฟนี่นะเอาไอ้กราฟ ตัวเนี้ยนะครับผมเอาพื้นที่ใต้กราฟตัวเนี้ยพี่เอามาซูมออกนะครับผมหยิบมาบางส่วนนะที่เป็นส่วนเล็กๆนะครับผมพี่ซูมเข้าไป นะอันนี้คือ v อันนี้คือ t ใช่ไหมจริงๆแล้วเนี่ยไอ้เส้นตรงตรงเนี้ยนะครับผมที่มันดู smooth เนี่ยมันคืออะไรครับมันคือพื้นที่นะครับผมในส่วนของสี่เหลี่ยมผืนผ้าเนี่ยอันเล็กๆหลายๆอันเนี่ยมาต่อกันนะครับผม มาต่อกันแต่ว่าเนื่องจากว่ามันเล็กมากใช่ปะก็คือมันต้องต่อกันถี่มากมันต่อกันถี่มากจนมันแบบทำไมครับมัน smooth ใช่ไหมมันดู smooth ใช่ปะแต่แท้จริงแล้วเนี่ยมันก็คืออะไรครับไอ้เจ้าตัวที่มันดู smooth ตรงเนี้ยมันคือ มันคือสี่เหลี่ยมผืนผ้าหลายๆอันเอามารวมกันนะครับผมได้เป็นพื้นที่ตรงนี้ออกมา ซึ่งสี่เหลี่ยมผืนผ้าก็คือเรารู้สูตรอยู่แล้วเนาะมันก็คือ เป็นกว้างคูณยาวใช่ป่ะพี่ก็สมมติให้พื้นที่ตรงนี้พี่ให้ความกว้างตรงนี้เป็น dx แล้วกันก็คือแปลว่า x เล็กๆนะครับแล้วก็ dy ตรงนี้ก็คือแปลว่าเป็น y เล็กๆนะครับผมเป็น y เล็กๆตรงนี้นะครับผมพอรวมๆกันมันก็คืออะไรมันก็คือ x คูณ y นะครับผม พอรวมๆกันมันก็คือ x คูณ y นะอันนี้คือเป็นแบบที่มาที่ไปนะครับผม แต่ว่าเราเน้นใช้งานอยู่แล้วนะครับผมเพราะฉะนั้นต่อไปนี้น้องเจอกราฟอะไรก็ตามน้องอยากรู้ว่าพื้นที่ใต้กราฟของมันให้อะไรกับเราบ้างไหมก็คือน้องเอามาเช็คอะไรครับว่า เอา x กับ y เนี่ยคูณกันตรงๆมันมีความหมายทางฟิสิกส์ไหมมีความหมายเชิงวิทยาศาสตร์ไหมหรือว่าถ้าไม่มีอ่ะเราเอาไปสามารถแบบเราเอาข้อมูลไปใช้ประโยชน์อะไรได้บ้างประมาณนี้ นะครับผมอย่างอันนี้ กลับมาที่กราฟเราเนาะก็คือ พูดถึง UCA เนาะพื้นที่ใต้กราฟนะครับผมพื้นที่ใต้กราฟอันนี้ V คูณ T ในฟิสิกส์เนี่ยมีความหมายไหมมีสิครับก็คืออะไรครับก็คือ S ใช่ไหมS นะครับ แบบนี้เป็นต้น นะครับผมก็คือ S แบบนี้เป็นต้น นะครับอันนี้ก็คือแบบให้ดูการใช้ประโยชน์นิดๆหน่อยๆนะครับ ซึ่งพี่เชื่อว่ามีประโยชน์นะครับเพราะว่าข้อสอบชอบออกกราฟ unseen มาให้เราทำ นะครับผมถึงไม่ออกเราก็เอาไปใช้ต่อยอดในการเรียนฟิสิกส์บทอื่นๆได้ นะครับ พี่ก็เดี๋ยวมีตัวอย่างสักอันหนึ่งแล้วกัน นะครับพี่มีตัวอย่างสักอันหนึ่งแล้วกันเป็นกราฟนะครับผมเอาเป็นไฟฟ้าบ้างอะนะครับผมเนี่ยมีใครมีอยู่ม.6 แล้วมาคอมเมนต์ได้นะครับเรียนไฟฟ้า นะครับผมหรือว่าบางคนเรียนตั้งแต่ม.5 แล้วนะครับผม อย่างที่เตรียมอุดมก็จะเรียนไฟฟ้าไอสถิตไฟฟ้าตรงตั้งแต่อะไรครับตั้งแต่อยู่ม.5 ละนะครับ อันนี้ ไม่ใช่ x สิโอ้ เป็น ตรงนี้เป็น v อันนี้เป็น i อ่ะ v อันนี้ไม่ใช่ความเร็วแล้วนะเพราะว่าพี่บอกเราเป็นไฟฟ้าใช่ไหม v ตรงนี้คือศักย์นะครับคือ potential v ตรงนี้คือศักย์นะครับคือ potential ใช่ไหมส่วน I ตัวนี้ก็คือเป็นอะไรครับเป็น current เนาะ current หรือว่ากระแสไฟฟ้านะครับพี่สมมติว่าวาดกราฟขึ้นมาอันหนึ่งนะครับวาดกราฟขึ้นมาอันหนึ่งเป็นใช้สีส้มนี้แล้วกัน ลากฟืบนะครับผมได้กราฟออกมาแล้วใช่ไหมเราจะมาวิเคราะห์กันก็คือวิเคราะห์ได้2อย่างใช่ไหมครับเราจะใช้ประโยชน์จากมันอย่างแรกก็คือในเรื่องของความชันใช่ไหมครับความชันก็คือ แกน x ที่เปลี่ยนไปขอโทษครับแกน y ที่เปลี่ยนไปหารแกน x ที่เปลี่ยนไปใช่ไหมก็คือ ศักย์ หารด้วย กระแส นะครับผมตรงนี้ถ้าสมมติว่าไม่คุ้นเราลองไปดูกฎของโอห์มนะครับผมกฎของโอห์มบอกว่า V เท่ากับ IR ใช่ไหม แล้วพี่ย้ายข้างนิดนึงให้มันแบบว่าเป็น V ส่วน I เหมือนกัน เราก็จะรู้ว่า อ๋อ R ของเราเนี่ยนะครับผมมันคือ V ส่วน I ใช่ไหม เพราะฉะนั้นถ้าเทียบกับไอ้เจ้าตัวนี้แล้ว อันนี้ก็ V เหมือนกัน ไอ้นี่ก็ส่วน I เหมือนกัน เพราะฉะนั้น V ส่วน I ของเราเนี่ย หรือว่าความชันของข้อเนี่ยก็คือจะหมายถึงอะไรครับ จะหมายถึงความต้านทาน R นั่นเอง แบบนี้เป็นต้นนะครับผม อันนี้ก็คือแบบใช้ประยุกต์ได้ในเวลาเจอเรื่องไฟฟ้านะครับ และอีกอย่างหนึ่งที่เราใช้ประโยชน์จากมันได้ก็คืออะไรครับ ก็คือจะเป็น UCA เนาะกระแดะมากก็คืออะไรครับ พื้นที่ใต้กราฟนะครับ พื้นที่ใต้กราฟในกรณีนี้ก็คืออะไรครับ มันหมายความว่าเอาแกน x กับแกน y คูณกันใช่ไหม i คูณ v ในฟิสิกส์มีความหมายไหมครับ มีนะครับผมสูตรมหาชนเลยนะครับ ถ้าจะไปเวกำลังก็คือต้องเป็น P เท่ากับอะไร เท่ากับ IV เนาะซึ่ง P ตัวนี้ก็คืออะไรครับ คือกำลังไฟฟ้านะครับ คือกำลังไฟฟ้าเนาะ ประมาณนี้แล้วกันครับ ถ้าใครอยากได้ที่มันแบบผสมผสานแคลคูลัสมากกว่านี้ ก็เดี๋ยวรอติดตามนะครับผม มันจะเป็นคลิปนะครับผมผสมระหว่างกราฟ S T V T A T นะครับ แล้วก็พูดถึงตัวในส่วนของ curve ที่เป็นเส้นโค้งนะครับ วันนี้เอาแบบสบายๆไปก่อนนะครับผม ไว้เจอกันในส่วนของเนื้อหาถัดๆไปใน EP หน้านะครับผม อ่ะ วันนี้เอาไว้เท่านี้ครับ อย่าลืมกด subscribe นะครับ อ่ะ ไว้เจอกันนะครับ